นะคะ ได้ไพ่เดินทาง ได้ไพ่คิดเรื่องงาน ถ้าเป็นในเรื่องของความรักถ้ารักกันใหม่ๆ ในช่วงนี้หรือแฟนอยู่ไกลจะมีฟิลระหวาดระแวงกันนะ ใจอยากจะออกเดินทาง บางคนก็กำลังคิดถึงรถใหม่ บางคนก็คิดถึงเรื่องของการเดินทางไปหาเงิน เดินทางไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ มีดวงอุ้ย ไปงานบุญก็ได้ ได้งานใหม่หรือยัง มีแฟนใหม่หรือเปล่า หรือมีดวงไปงานบุญหรือไปทำอะไรที่ทำให้ชื่นมื่นหัวใจไหม สัปดาห์นี้ลึกๆในใจเหมือนจะรู้สึกอ้างว้าง แต่ว่าจริงๆแล้วไม่นะ ช่วงนี้คุณจะรู้สึกมีมุมน่ารักเป็นพิเศษ จะได้รับข่าวดีที่ทำให้มีความสุข งาน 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 งานที่ชอบ งานที่ใช่ งานที่ได้ใช้ความสามารถ งานเด่นมากเลยจ้ะ มิตรภาพใหม่ๆก็บังเกิดด้วยนะคะ เออ ถือว่าเป็นจังหวะดวงดีเนาะ ตำแหน่งแฟนก็ไม่ขี้เหร่ แฟนก็ขยันทำมาหากินดี บางทีก็ต่างคนต่างทำงานนะจ๊ะ สัปดาห์นี้เนาะ ฐานดวงดมบริวารลูกเต้าก็ดี คนวันอังคารหลายๆคนเป็นคนที่ ชอบไหว้พระชอบทำบุญ เป็นคนใจดีเป็นคนใจบุญนะ ต่อให้ปากร้ายปากไม่ดีก็ใจบุญ บางคนก็ได้ทั้งบุญได้ทั้งบาปนั่นแหละ อันนี้บุญส่งนะ ไพ่ดีแบบนี้ขอให้ดีได้เรื่อยๆ อะไรที่ไม่ดีลดละซะ จะเสริมดวงคุณมากเป็นพิเศษเลยนะคะ อ่ะ ดีได้ไม่นานเครียดซะละ งานใหม่มาอาจจะทำให้คุณรู้สึกเครียด ไม่สบายใจเกี่ยวกับงาน ไม่สบายใจเกี่ยวกับสุขภาพของผู้หญิงคนหนึ่งหรือญาตินะคะ นะ หรืออาจจะเป็นคุณแม่ก็ได้ แต่บางคนก็ฝันแปลกๆนะคะ ฝันว่าใครมาเข้าฝันขอส่วนบุญหรือไม่มาขอส่วนบุญก็แบ่งบุญให้เขาสักหน่อยได้ก็ดีเนาะนะคะ ประตูวันที่ ยี่สิบห้า ปิดนะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เปิด ยี่สิบห้า ปิด กุมขมับเครียด อย่างเบาก็แค่ปวดหัวนอนไม่ค่อยหลับ หลับหลับตื่นตื่นนะคะ ฝันไม่ดี ฝันแปลกๆ เออ ยังไงอะ แต่ฐานดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือเนาะ ใครไปงานบุญมาแล้ว หรือร่วมทำบุญอะไรมาก่อนหน้านี้ บุญยังส่งผลอยู่จ้ะ แต่เรื่องไม่ดีที่เคยทำเอาไว้ก่อนหน้านี้อาจจะทำให้รู้สึกไม่สบายใจบ้าง คิดถึงสังคมใหม่ คิดถึงบ้านใหม่ คิดถึงของชิ้นใหญ่ บางที มีเพื่อน มีคนที่รู้จัก เขาเพิ่งได้งาน ได้สังคม มีชีวิตใหม่ที่ดี รู้สึกอยากได้กับเขาบ้าง เป็นอย่างนั้นไหมนะคะ เอ่อ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ประตูเปิด ยี่สิบแปด ประตูปิด กังวลใจเรื่องค่าใช้จ่าย แต่บางคนก็กังวลใจเกี่ยวกับสุขภาพของตัวเองนะคะ เนาะ บางคนก็กังวลใจเรื่องบิน บินค่าซ่อมรถ บินค่าเดินทาง บินค่าจับจ่ายที่ใช้ไปก่อนหน้านี้แหละ นะคะ อ่ะ ใบสุดท้ายได้ไพ่ขัดแย้ง ตายแล้ว อย่าไปทะเลาะอะไรกับใครนะ ไพ่นี้เป็นไพ่ทะเลาะขัดแย้งมีคดีความ แต่ถ้าเกิดคดีเรื้อรังมานานนะ เออ แล้วคุณเป็นโจทก์ มีโอกาสที่คุณจะไกล่เกลี่ยพูดคุยให้จบได้ และมีโอกาสที่จะเป็นต่อ พอยืดหยุ่นได้ก็ยืดหยุ่น คนเป็นจำเลยก็ยัง มีโอกาสที่จะพูดคุยหรือจบได้ในสัปดาห์นี้ บางทีมันก็ต้องยอมกัน เนาะ เออ นะคะ การขอวีซ่า ขอเอกสาร ยื่นกับหน่วยงานกับธนาคารนะคะ จะติดขัดมีปัญหาต้องแก้ไขนะ ยังไม่ดีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประตูรักก็ปิดด้วย หรือจะทะเลาะกับแฟน ทะเลาะกับคนที่เรารัก หัวหน้าที่รัก แม่ที่รัก ลูกรัก เพื่อนรัก บางทีก็จะมีปัญหาขัดแย้งกัน ไม่คุยกัน บางทีอยู่ดีแฟนช็อตไม่คุยกับเรา คนที่เรารักช็อตไม่คุยกับเรา ติดต่อไม่ได้ก็มีเนาะ ตำแหน่งงานนะคะ เปลี่ยนงานใหม่ไหมเนี่ย ในนี้มันขึ้นว่าเปลี่ยนงานใหม่สังคมใหม่ ต่างประเทศต่างแดนก็ได้ ก็ได้ บางคนก็ย้ายที่อยู่ใหม่หลังใหญ่กว่าเดิม แต่บางคนก็จะได้อยู่ในสถานที่ที่มันแบบว่าอลังการ โออาฟูฟ้า รู้สึกเหมือนเราเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายนะคะ แต่งตัวสวยๆไปหน่อยละกัน เนาะ นะ องค์กรมีการจัดระบบใหม่ ถ้าคนที่ทำงานประจำหรือทำงานกับองค์กรใหญ่ๆ หรือทำงานเป็นกงสีครอบครัวที่ต้องอาศัยคนหลายๆคนจัดการเนี่ย มันบอกเลยว่ากฎระเบียบที่ทำออกมาจะทำให้เกิดการขัดแย้ง คุณจะรู้สึกอึดอัด คุณจะไม่เห็นควรด้วยเนาะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสารต้องรอบคอบให้มากนะจ๊ะ เออ สัปดาห์นี้จะมีคนเอาเรื่องของคุณมาแฉ เรื่องไม่ดี เรื่องเงิน เรื่องทอง เรื่องหมดเม็ด หมกเม็ด ถ้าทำงานกับคนหลายๆคนก็อาจจะเครียดนิดนึงนะคะ เนาะ เรื่องมันวนกลับมาแล้วเอายังไงดี ส่วนถ้าเกิดว่าคุณทำงานดีทำทุกอย่างถูกต้องมันก็หมายถึงเรื่องวุ่นวายของคนอื่นนี่แหละ ประตูเงินปิด ถ้าเป็นเงินที่หมุนมานานใช้จ่ายผิดระเบียบเนี่ยเหนื่อยนะ สัปดาห์นี้อีลุงตุงนาง แต่ถามว่าจัดการได้ไหม จัดการได้ทุกวินจ้ะ บินค่าใช้จ่ายทุกอย่างเนี่ย จัดการได้หมดนะ เออ นะคะ แต่บางคนเนี่ยก็จะมีฟิลที่แบบว่าถูกถาม ไม่รู้ว่าถูกถามเพราะว่าลืมจ่าย หรือว่าหมุนไม่ทันยังไงเนาะ จัดการให้ดีจ้ะนะคะ แต่งานพี่หวานก็ยังมองว่ามันดีอยู่นะ ถ้าคุณเพิ่งเปลี่ยนงานใหม่มาอยากให้คุณอดทนสักนิดหนึ่งนะคะ ประตูโชคมีลุ้นนะ นะคะ อ่ะ เอาเป็นว่าให้อดทน ในนี้มันบอกว่าอนาคตไกลๆดี สัปดาห์นี้อาจจะเป็นสัปดาห์ที่ต้องแก้ไขกับปัญหาหลายอย่าง ต้องเจอเรื่องขัดแย้งหลายๆเรื่อง แต่คุณจะผ่านมันไปได้ด้วยคำพูดการเจรจา นะคะ เนาะ ภายใน เก้าสิบ วันนี้ เร็วสุด สามสิบ วันนี้ คุณจะเจอปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์รักก็ได้ ปาฏิหาริย์อะไรก็แล้วแต่ ขอให้สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ ถ้าต้องตัดสินใจเรื่องอะไรใหญ่ๆ เรื่องสำคัญสำคัญ ให้อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องและมีสตินะ ในนี้บางทีอะถ้าทำไม่ดีมันจะถูกถูกตรวจสอบ นะคะ ภาษงภาษี เอกสงเอกสารอะไรที่มันหมกเม็ดอยู่เนี่ย บางทีมันจะโดนขุดคุย อย่างเบาก็แค่โดนพูดทำให้อารมณ์เสีย เพราะฉะนั้นสู้ๆจ้ะ ก็ต้องบอกให้สู้เนาะ ความรักนะคะ สัปดาห์นี้จดทะเบียนสมรสได้ จดทะเบียนหย่าได้ อย่างเบาๆทะเลาะหยุมหยิมเรื่องค่าใช้จ่าย เรื่องหงุดหงิด เรื่องอะไรก็ไม่รู้ ถ้ามีความลับกับแฟน มีแอบมีกิ๊กมีกั๊ก หรือมีความลับอะไรในนี้มันบอกเลยนะว่าบางทีแฟนจะรู้ เราจะรู้ เขาจะจับได้ ถ้าเราจ้องจับผิดแฟนมากเกินไป ก็จะเกิดปัญหา เพราะในนี้มันขึ้นเรื่องความขัดแย้งเนาะ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้หายใจเข้าลึกๆ คนที่ ปรับจูนกันตลอด มันก็หมายถึงว่า มันจูนกันทุกวัน จูนกันทุกเดือน มันก็ค่อยๆดีขึ้นนั่นแหละ เนาะ แต่รักก็จะไม่ค่อยหวานในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ถ้ามีความลับกับแฟนเนี่ยปวดหัวนะ ในนี้มันบอกเลยว่ากุมขมับเลยอะ เครียดหรือแฟนมีความลับกับเราอะ ทั้งเราจ้องจับผิดเขา เขาจ้องจับผิดเราจะมีเข้ามา คนโสดเป็นยังไงล่ะจ๊ะ คนโสดเนี่ยจะมีต่างแดนต่างประเทศ จะมีแวบๆเข้ามามิตรภาพใหม่ๆก็มีเข้ามา แต่ว่ามันหมายถึง คุณอาจจะคิดเยอะเลือกเยอะ ยังไม่พร้อมในเรื่องของความรักหรือระแวง ความรู้สึกมันเป็นแบบนั้นเนาะ บางทีก็ ตินู่นตินี่ อ่ะมันก็ยังไม่เด่นน่ะ ก็ยังไม่ต้องรีบร้อนแล้วกัน ถ้ามีใครเข้ามาให้ดูไปก่อน นะคะ ต่างประเทศแดนไกลก็มีโอกาสลุ้นเนาะ เอ่อ จะดีกับแฟนช่วงสัปดาห์นี้มีโอกาสดีนะ แต่อย่าไปทะเลาะกันอีก ถึงเวลามานั่งเคลียร์กัน อะไรปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยเนาะ ตำแหน่งบ้านนะคะ ระวังน้ำรั่วน้ำซึมเนาะ อยู่ไม่ติดบ้านนะสัปดาห์นี้ ถ้าไม่ไปไหนจะมีคนมาหานะคะ โชคมีลุ้นจ้ะ สื่อ สื่อ สื่อสัปดาห์นี้มาจากเลขเก่า เลขเก่าเลขเดิม หลายคนก็มีโชคเรื่อยๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ใครที่อยู่ในศีลธรรม เอ่อ ชอบไหว้พระสวดมนต์ บางทีก็จะมีลุ้นเข้ามา เนาะ วันที่ไม่เด่นในเรื่องของการเสี่ยงก็คือประตูมันปิดเนี่ย ก็คือวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า วันที่เด่นคือวันที่บอกไปเมื่อกี้ แต่เด่นเรื่องงานมากเป็นพิเศษคือวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เรื่องเสี่ยงโชคแดนไกล เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนสังคม เดินทางไปต่างประเทศ เดินทางไปเที่ยวพักผ่อนเนี่ย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เลยนะคะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ก็ดีนะ เออ เอาเป็นว่าดีหลายอย่างนะคะ จะลุยงานลุยตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยนะจ๊ะ สู้ๆ เนาะ อ่ะมา แต่บางคนบ้างานมากเกินไปจนนอนไม่ค่อยหลับ เอาเรื่องงานมาฝันเลย เออ ต้อง ต้อง ต้องแยกเป็นลิ้นชักลิ้นชัก ไม่งั้นเดี๋ยวเครียดนะคะ เลขตามหน้าไพ่นะ สองหนึ่งแปด ค่ะ สองหนึ่งแปด เนาะ อืม โชคดีจ้ะ